ไอ้ผม เสร็จอะไรเสร็จนะ ย้ายปลั๊กเหรอโอเคขอบคุณมากนะ ได้ได้
สมที่
โอ้โหอ่าสมที่นะโอเคสาธุนะอ่าเอาไปไปหยอดด้วยหยอดด้วยนะ
อันนี้
อันนี้ค่ะครู
จ้ะ
กูติดมึงร้อยหนึ่งอะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกู
ให้ทั้งหมดเลย
เออ
วันนี้มาหาพ่อ
อ่าหยอดไปหยอดไปนะเอาไปถมที่แหละเออกูถมจริงไอ้เหี้ย
สาธุ
มึงก็เห็นว่ากูถมจริงๆกูไม่ได้แกล้งถมไอ้เหี้ย กูเจอสามพันคันนี่แทบช็อกเลยไอ้เหี้ยที่ที่ดินซื้อห้าไร่ ราคาที่กับราคาถมแม่งพอกันเลย <laughs> ห้าล้านถมสองล้านห้าโอ้โหไอ้ห่ากูละงงเหลือเกินการถมที่ดินเนี่ย
พ่อ
อะไร เอาน้ำแดงให้มันกินดิ เออเปิดเลย
พ่อ
ฮะ โอ้
ชอบสีทองสีทอง
สีทองเอาเอานู่นน้ำส้มมา
เอามาแล้ว ไป
เอาไม่เอา แดกไหม กินเปล่าไม่กินไม่กินน้ำแดงไม่เอา
ไอ้พ่อ พ่อเอามาให้
เออเอาให้เอาเอา เอากิน ไอ้กูตายหาแล้ว อ่ะกินกิน
ตามพี่สาวมา
ตามพี่สาวมาคนไหนวะมาจากไหนวะเนี่ย เอากิน
อยู่กับแม่
อยู่กับแม่อ๋อแม่เลี้ยงไว้
ได้
อ๋ออ๋อ ก็แม่กำลังใกล้ๆเลยแม่แม่ไปนั่งซะห่างไกลเชียวทำอย่างกับคนไม่เคยเจอกันนะฮะ
อืม
เออ ก็งงเอาเอาขนมขนมมันมือนั่งป้อนเลยมานั่งฝั่งนี้มามึง
คิดถึงพ่อจัง
เออเอา เอาเอาเอา เออเอา
เจอเป็ด
ฮะ
เจอน้องเป็ด
เออรอน้องอะไรนะ
น้องเป็ด
น้องแฟด
เพชรนั้น
อ๋อน้องเพชรอ๋อน้องเพชรน้องเพชรโอเคน้องเพชร
เป็นขนมอะไร
ชื่อน้องเพชร ขนมเปล่า
เอาไปให้น้อง
เออเอาเอา โอ้เอากินกิน
มาก็ฝี
มาก็ปี <laughs> เอ้ยเอาเอาเอา อันนี้ไปอาบเอาไปอาบยังวะ
ขอนี่ปีมานี่
ไม่ไปอาบอ่ะ รอเลยนะ ฮะ อ๋อรอดู เอ้ยเอาศรัทธาอีกอะกูมึงฮะเอ้ย นะเอาไป เอาเอ้ยเอามีอะไรจะบอกกับแม่ไหมเนี่ยเลี้ยงไว้นี่แม่ จะเอาอีกอ่ะ
พอไม่มีที่ตองอ่ะ
ไม่มีสีทองไม่มีอะสีทองอ่ะ สีทองหาไม่เจอเอาสีนี่แหละสีทองไม่มี
เอามาเลยหรือเปล่า
มีไหมสีทองอ่ะ อ๋อมีเป๋าเอามามาสีทองไม่มี อ๋ออ๋อทองโอ้โหตายสีทองกูละงงเลยสิ
จอบจอบไม่จอบ
อ๋อชอบทองกูตายละ เตรียมมาหมดเลยชอบอีก
เดี๋ยวมาเจอปอตำสร้างแกนตรงนู่น
เอออยู่นู้นแหละเดี๋ยวไปสร้างนั้นแหละแต่ถมถมเสร็จเดี๋ยวได้ไปนั่งไปอยู่นู้นกันหมดแล้วแหละ
จ่ายเดี๋ยวมาจ่วย
เออเดี๋ยวมาช่วยได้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 อ่า ช่วงนี้ชั่วโมงนี้ช่วยได้นี่เอาหมดแหละ
จ่วยอะ
<laughs> ช่วยช่วยช่วยได้ได้ได้
เดี๋ยวปานองเหมือนกัน
อืมอ่าอ่าอ่า อืม ผมเลยเอาหน้าหน้าผากหน่อยหน้าผากหน่อยเออ สวยๆนะสีทอง ทองไทย
อืมจอบ
รอบทองเด้อเออเอาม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 า โอ้นี่เก็บไว้ก่อน
พี่เจ้าเอาร่างไม้ปอกอัน
อะไรนะ เหล้าอ๋อเหล้าได้ได้ได้
ใช่เอามาป้าโบกอัน
เออเออได้ได้ได้ โชคดีนะเอาเงินเอาทองก่อน นะ กลับไปให้รวย เออ
เดี๋ยววันหลังมาลงนะ เขาบอกว่าหนูทำอะไรไม่ขึ้น
เหล้าขาวเหล้าปลาใช่ไหม น้ำโค้กมีพลัง
น้ำมนต์นี่กินด้วยอะไร
ได้ได้ได้กินได้หมดเลย
เอามาป้าโบกัน
เอออ่า แหมกูดีแล้วแหละเวลาไอ้พวกแดกเหล้ามันได้จับยัดกรอกให้แดกพวกนี้
ไม่กรอบปอ
อืมแล้ว ช่วงนี้งดเหล้าหน่อยเดี๋ยวหน้าแก่
เอามาเร็วเอามาเร็ว
ได้นะ โอเคนะเออเอานะ เออเอาไปจับจับไปจับไปจับ เออเอานะเอานะเออนะ ดีเด้อเอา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 ใครกันแล้วเอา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  เออเอาเอา ดีนะ โอ้โหโอ้โหในของดีเลยเนี่ย ชอบอันนี้แหละชอบตรงนี้แหละ ชอบนี่เลยแหละ รีเจนซี่ เหล้าดีรสหวาน สำนักนี้ไม่มีซื้อเหล้ากินลูกศิษย์กูรักกูเหลือเกิน เออเอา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 ไปนะเออน้องสาวแล้วเอา โอ้โหเอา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  โอ้ ทีนี้เอาน้องสาวแล้วทีนี้ใครนะหลานเป็นอะไรบ้างหลาน ไม่
หลานเพิ่งผ่าตัดมาอาจารย์เลย
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่ได้ทำอะไรหรอกมันให้เอามาเฉยๆเขียนให้มานะ ตอนนี้เรียนจบยังมหนึ่ง